สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจุ๊บหัวจุก Chanal นะคะนี่ค่ะ วันนี้มีเมนูน้ำปลาหวานนะคะ น้ำปลาหวานแบบถือๆอะ แบบถือจับอะถือจับเข้าใจไหมมีมะม่วงแก้วขมิ้น มะปราง แล้วก็ตะลิมปิงนี่ค่ะตะลิมปิงเนี่ย อันนี้ก็คือผลไม้ในสวนของเราเองนะคะ ให้กินก่อนเลยตะลิมปิง ที่เขาบอกว่าหวานหวานหวานอ่ะ หวานเลยท่านผู้ชม มันเป็นบรรยากาศนะคะ บ้าน เราเป็นแบบบ้านสวนนะคะ พอเพียงไหมไม่รู้ค่ะ มะปราง หวาน อร่อยค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเขากิน ดิบๆนะคะ อันนี้เก็บมาแบบกินสุก สอยมาจากต้นต้นอยู่ตรงนู้นค่ะ แย่งนกแย่งหนูกิน <laughs> ไม่รู้นะเห็นเปล่าต้องขออภัยนะนานๆลงคลิป ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามทุกกำลังใจเลย อุ้ย คลิปนี้อาจจะเห็นไม่ชัด <coughs> กินแบบบ้านๆนะจ๊ะ อยู่งั้นเลยห้ามเข้ากล้องนะมองนะ เด็กน้อยมากินเปล่า ทำคลิปนะจ๊ะแล้วก็มีหลานน้อยมาด้วย เดี๋ยว YouTube บล็อก สุด ตะลิมปิงไปไหนแล้ว ทำคลิปอยู่ มองไปไหน จุงมงลูก เด็ก อันนี้เป็นน้ำจิ้มอยู่ในกล่องเนี่ย แจ่วแจ่วแจ่ว มะม่วงแก้วขมิ้น อร่อยเนี่ยกินสุกทุกอย่าง หน่อน้อย ข้างในดิบข้างนอกดิบแต่ว่าข้างในสุก น้ำจิ้มแบบปลาร้า อร่อยมาก บรรยากาศแบบสวนๆเลย เก็บมาจากสวนทั้งนั้นนะจ๊ะ จะหาว่าโม้บ้านเรามีที่เป็นร้อยไร่เนาะปลูกทุกอย่างอย่างละต้นต้นละลูก มากัดกัน ไปไหน ก่อน ลองกินบ้าง อยู่งั้นก่อนอยู่งั้นอย่าเพิ่งมา จุ๊บเอาให้ เอาเข้ามาในกล้องแล้วเดี๋ยวโดนแบน YouTube จะแบนค่ะ ระวังยั้งกัดปากเถอะ มันจืดนะ จิ้มจิ้มหน่อยไหมล่ะ เธอก็เหมือนมงไปวัน <laughs> โอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ จุมมงนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเราเหยียดกันอีกบูลลี่บูลลี่ไม่ใช่ <laughs> หยอกล้อนะจ๊ะ
อะดูด
โอเค แซ่บมากๆเลยคลิปนี้ เปรี้ยวสุด ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่กดติดตามนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนคำไหนที่ไม่สุภาพหรือผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ พอดีก็หยอกล้อกันเล่นเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บหัวจุก Chanal ไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ